ใจ <laughs> ทำยังไงวะเนี่ย ไหนเอียงได้ไหมเนี่ย เออ เอียงตามเราไหมเนี่ย ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร สวัสดีทุกคนนะสวัสดีสองคนนะฮะ ช่างตี เช็ดเช็ดได้ยินไหมช่างตีได้ยินเสียงกีตาร์ไหมได้ยินไหม คอมเมนต์อยู่ไหนวะเนี่ย อ๋อคอมเมนต์อยู่ตรงนี้ ทำไมคอมเมนต์ไม่ขึ้นนะ ไม่เห็นคอมเมนต์เลยอ่ะ อ๋อ ขึ้นละ พี่เหมียวสวัสดีครับ ออมสินสุดหล่อทำอะไรอยู่ครับ อ๋อ กำลังร้องเพลง กำลังฝึกร้องเพลง สวัสดีสามคนนะ มา ไม่ได้ร้องเพลงหลายวันแล้ว วันนี้จะมาร้องเพลงให้ฟังนะ ขอเพลงกันขึ้นมาเลยฮะ ทานแล้วครับพี่เหมียว พี่เหมียวทานยังเอ่ย มันก็จะแหลกๆ หน่อยนะ ลองขึ้นดู รอกินใจกับน้องทศครับ อ๋อ โอเคครับผม จัดไปครับพี่เหมียว <laughs> แต่ถ้าน้องออมมีใจก็เอามากินได้นะ ฮิว ได้ยินผมเนาะ เดี๋ยวจะลองใช้เอฟเฟกต์ลองดูนะ ได้ยิน ได้ยิน <coughs> กำลังหัดร้องเพลงนี้นะฮะ เดี๋ยวจะลองร้องลองดู ลองเล่นๆ นะฮะ โอเคครับผม โอเคครับ อันนี้ผมไม่ได้ขึ้นกับ StreamYard ผมลองขึ้นกับอะไรสักอย่างหนึ่งอะ ผมลองเฉยๆ ฮะ อยู่เมืองฟ้ายังมีน้ำฝน อยู่เมืองคนพัดมีนางฟ้า เทพองค์ใดส่งเจ้าลงมา เห็นเจ้าอยู่คนเดียวแบบนี้ หวังว่าแฟนเจ้าคงบ่มี และมันคงเป็นเรื่องที่ดีละที่เรานั้นได้มาพบกัน คือสิดีเนาะ รักเจ้ามันคือสิดีเนาะ มีเราสองคนเป็นแม่พอ หนึ่งเรื่องที่อยากจะขออ้าย ก็ขอเพียงเท่านั้น คือสินิ่มเนาะ แก้มเจ้ามันคงสินิ่มเนาะ ได้กอดเจ้าคือสิอุ่นเนาะ ที่เว้ามานี่ก็เพราะว่าอยากได้เจ้ามาเป็นแฟน คันได้รักแล้วอ้ายสิหอม คันได้หอมแล้วอ้ายสิกอด <coughs> คันได้กอดแล้วเจ้าสิบอกว่ารักน้องนางตลอดเวลา คันว่าเจ้าบ่ทันมีไผ อยากมีคนมาเคียงข้างกาย เป็นแบบนั้นมาอยู่กับอ้าย เวลาเหงาใจเรามากอดกัน คันได้รักแล้วอ้ายสิหอม คันได้หอมแล้วอ้ายสิแพง เพราะว่าเจ้าคือคนอ้ายแยง และสิฮักแพงน้องหล้าคนงาม คันว่าเจ้าบ่ทันมีไผ อยากมีคนมาเคียงข้างกาย เป็นแบบนั้นมาอยู่กับอ้าย เวลาเหงาใจเรามากอดกัน อันนี้แม่เล็กใช่ไหมเนี่ย แม่เล็กสวัสดีครับ <coughs> คันได้รักแล้วอ้ายสิหอม คันได้หอมแล้วอ้ายสิแพง เพราะว่าเจ้าคือคนอ้ายแยง และสิรักแพงน้องหล้าคนงาม คันว่าเจ้าบ่ทันมีไผ อยากมีคนมาเคียงข้างกาย เป็นแบบนี้มาอยู่กับอ้าย เวลาเหงาใจเรามากอดกัน อู้ฮอ อู้ฮอ อันนี้ลองระบบเฉยๆ นะ ผมเห็นเขาขึ้นกัน ผมลองขึ้นดูเฉยๆ ใช่ ลูกแม่เล็กเองจ้าครับ แม่เล็กทานข้าวยังครับ No have coffee, I have orange juice. <laughs> มา เดี๋ยวร้องเพลงสองใจให้ฟังนะ รักๆ สาวเหมียวเปรี้ยวซ่า สวัสดี 4 ล้านดวงใจนะฮะ ตื่นเช้าจังคะแม่เล็ก เช็ค เช็ค ถ้าฉันมีเธอเป็นเพียงรักเดียว และเธอมีฉันคนเดียวทั้งใจ มันก็คงจะเป็นความรักที่ใฝ่ฝัน ยอมให้ใครอีกคนเข้ามา คนที่มองว่าฉันสำคัญ คนที่รักฉัน ยังไม่เคยรักใคร แปลกที่คนหนึ่งคนรักฉันจนหมดใจ แต่ใจฉันไม่เคยมีเขา คนอีกคนที่เอาแต่ทำให้ปวดร้าว แต่ใจเจ้ากลับไม่เคยลืม ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร เจ็บมันไม่ควรรักใคร เจ็บที่ใครๆ เขาก็มองว่าเราหลายใจ เกลียดตัวเองจริงๆ ที่ฝืนหัวใจไม่ได้ ฉันยอมสองใจเพราะรักเธอ แม้ว่าฉันจะต้องเลือกใคร มีแต่ทางที่ต้องเสียใจ ไม่เป็นไรหากตอนสุดท้ายเหลือเพียงฉัน แปลกที่คนหนึ่งคนรักฉันจนหมดใจ แต่ใจฉันไม่เคยมีเขา คนอีกคนที่เอาแต่ทำให้ปวดร้าว แต่ใจเจ้ากรรมไม่เคยลืม ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร เจ็บที่ใครใครเขาก็มองว่าเราหลายใจ เกลียดตัวเองจริงๆ ที่ฝืนหัวใจไม่ได้ ฉันยอมสองใจเพราะรักเธอ ไม่เล็ก Nai Aomsin แค่ ทุกคน Nai Aomsin แค่เปิดทดสอบเฉยๆ มันดีเลย์ไหม มันอะไรไหมเฉยๆ ครับ แต่ผมก็ลงแล้วครับ สวัสดีห้าคนดูนะ โอเค ระบบดีเยี่ยมใช่ไหม ดีใช่ไหมครับ <coughs> ดี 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 โอเค งั้นเดี๋ยวผมลงก่อนนะ เดี๋ยวไปขึ้นบ้านอื่นดีกว่า ไปช่วยบ้านอื่นดีกว่านะทุกคน สวัสดีครับ